ครับคลิปนี้พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องนะครับมือใหม่นะครับ ที่ยังบ่ทันฮู้อาจสิต้องเจอนะครับ พี่น้องครับ โดยเฉพาะสำหรับพี่น้องที่ซื้อรถมือสองมานะครับ ก็คือปัญหาสายพานนะครับ สายพานเอ่อตัวปล่อยข้าวนะครับ พี่น้องครับเฮาสตาร์ทเครื่องขึ้นแล้วมันก็สิหมุนหมุนเลยนะครับ มันบ่หยุดนะครับพอมันหมุนแล้วมันก็เฮ็ดให้ข้าวที่เฮาเกี่ยวออกไปนะครับ มันมาอยู่ในถังนี่แล้วมันก็สิปั่นออกเลยนะครับ ข้าวก็สิไหล ไหลออกไปอยู่พุ่นนะครับ ทั้งเอ่อไหลออกเอ่อไหลไหลออกไปเลยนะครับ มันก็สิเหี่ยไปเรื่อยนะครับ พี่น้องครับ สาเหตุมันเกิดจากหยังนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาแนะนำพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ส่วนผู้ใดเพิ่นเก่งแล้วเพิ่นก็ฮู้จักนะครับ ที่มันหมุนนะครับ พี่น้องครับ มันเป็นจั่งหมุนนะครับ มันมันสิมีตัวเอ่อเหล็กเหล็กขอบสายพานอยู่อยู่ข้างหน้านะครับ พี่น้องครับบ่แน่บ่แน่ใจว่าเห็นหรือบ่นะครับเอ่อมันมันสิมีตัวขอบสายพานอยู่นะครับนี่อยู่อยู่ในไอ้โมเลตัวนั้นนะครับ พี่น้องครับพอมันบ่มีนะครับ มันบ่มีมันเป็นจั่งบ่มีนะมันอาจสิหักนะครับ พี่น้องครับ มันใช้งานมามาโดนแล้วนะครับ มันมันหัก มันหักนะครับ ตัวขอบตัวขอบสายพานมันมันหักนะครับ ตัวขอบสายพานอยู่หน้าเครื่องมันหัก มันหักแล้วมันสิบ่มีตัวตัวขอบเอาไว้นะครับบัดเวลาสายพานมันมันหย่อนนะครับนี่ถึงเราบ่ได้เราเราบ่ได้ขึ้นอันนี้ตัวนี้มันมันก็สิหมุนนะครับ เพราะว่ามันบ่มีตัวขอบตัวประคองเอาไว้นะครับ พี่น้องครับ มันก็เลยให้มันหมุนนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือเราก็ต้องมันสิมีขายึดอยู่ในเครื่องอยู่นะครับ มีขายึดแล้วก็วิธีการแก้ไขเอามาเชื่อมก็ได้ครับคือบ่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับก็ก็แค่นี้นะครับสำหรับปัญหาเอ่อโมเล่ปล่อยข้าวนะครับ มันหมุนตามนะครับ สายพานสายพานหมุน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจั่งค่อยมาเบิ่งอีกปัญหาหนึ่งก็แล้วกันครับ พี่น้องครับ